สวัสดีนะครับน้าๆยิงปลาทุกท่านครับอยู่กับผมช่างกี้ส่วนปลานะครับ วันนี้จะมีมารีวิวงาน ก่อนส่งลูกค้านะครับ อันนี้ชักหกห้าปีกห้าสิบ รวมๆแล้วก็เม็ดสี่สิบ เป็นไม้ประดู่ทั้งลำนะครับ เดี๋ยวจะมายิงให้ดูครับ ระยะก็ประมาณ สิบเมตรสิบห้าเมตรได้ครับ นี่จะมายิงสองเส้นครับ เส้นเดียวไม่น่าจะถึง ดูครับ โดน เดี๋ยวจะมายิงให้ดูอีก อันหนึ่ง เดี๋ยวจะว่าฟุก โดนนะครับ นัดสองก็โดนครับ เราไปดูกันครับ ไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ปืนช่างกี้ส่วนปานนะครับ เราจะไปดูกันนะครับนะ ระยะก็ไกลมาก รวมๆก็สิบห้าเมตรได้ครับ นี่นะครับ นี่ครับ เป้าก็ไม่ได้ เข้าก็ไม่ได้ใกล้เคียงกันเลยครับนี่ครับ เข้าสองสองลูกเลยนะครับ นู่นครับลูกหนึ่งปักตรงนี้ นี่นะครับ นี่ครับเข้าสองลูกเลย ระยะยิงก็นู่นครับ ประมาณสิบห้าก้าวได้ครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ปืนช่างกี้ส่วนปานครับ ชุดนี้จะมีอยู่สามลำครับ ลำนี้ ส่วนลำนี้จะมีเจ้าของแล้วเดี๋ยวจะส่งแล้ว แต่ยังมีอีกเหมือนกันนี้ครับ มีอีกสอง ถ้าสนใจก็ทักมาได้นะครับ ช่างกี้ส่วนปานครับ ฝากไว้ด้วยครับ